โอเคห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ จี้นะคะ วันนี้พี่ๆทางทีม โฟร์ ยู ทู นัดจี้มาก่อนถ่ายแบบเพื่อมาเรียนรู้ First Impression รองพื้นตัวใหม่ที่ โฟร์ ยู ทู จะออกนะคะ นั่นก็คือ ตะดาน โฟร์ ยู ทู Excellent Skin ค่ะ
มีคอนซีลเลอร์ด้วยนะ
มีคอนซีลเลอร์กับมีรองพื้นค่ะ วันนี้ก็จะมาลองครั้งแรกเลย ตื่นเต้นมากๆ ขวดน่ารักมาก มินิมอลมาก เกาหลี อันนี้ให้หนูลงที่มือก่อนใช่ไหม
ใช่เลย มันจะเป็นหัว dropper นะน้องจี้
อืม
เนื้อเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อแบบเหลวๆหน่อย ทำให้เราอะลงรองพื้นได้ง่ายขึ้น สำหรับแบบมือใหม่ก็ใช้ได้เลย
อ่า
เป็นไงบ้าง
โห เนื้อค่อนข้างเหลวเลยค่ะ โอ้ย เนื้อดีนะเนี่ย แล้วแบบ คือเหลว แล้วแบบไม่ได้เหลวเป็นน้ำอะค่ะ มีความแบบ มี texture นิดนึง น่าจะสบายผิวมากๆเลยค่ะ
พื้นตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อน้ำที่บางเบาแต่ปกปิด แล้วก็จะให้ finish เป็น matte นะคะ
โอ้ย มันดูบางมากเลย มันดูแบบ ทาแล้วแบบ แต้มลงไปแล้วบางมาก ไม่รู้สึกว่าแบบหนาๆ เหนอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่ใช้มือลงได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นไง รู้สึกเกลี่ยลื่นไหม
อ๋อ ลื่นมาก ไม่เป็นคราบด้วยขนาดใช้มือลง เพราะว่าจี้เป็นคนลงรองพื้นไม่เก่งค่ะ อันนี้ที่จี้ลงไปบนแก้มนะคะ แบบผ่องมากเลยสีดีมาก แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจี้จะลองมาดูตรงใต้ตา ลงอีก layer หนึ่งดูสิ เนื้อมันบิวได้นะคะ เพราะว่ามันแบบเป็นเนื้อที่แบบบางแล้วก็ฟิตกับผิว ค่อนข้างแบบว่าปกปิดเลยอะค่ะ
รู้สึก happy นะ ชอบชอบใช่ไหม
แฮปปี้มากชอบมาก แบบ อยากได้ไปใช้หรืออยากให้ออกแล้ว สินค้าแบบมันดีอะอันเนี้ย
ใช่ เดี๋ยววันจริงจะแต่งลุคให้เต็มกว่านี้สวยกว่านี้
อ่า รอดูรูปวันจริงเลยนะคะทุกคน อ่ะ ดูครึ่งหน้านะคะ นี่คือด้านที่ทาแล้ว นี่คือด้านที่ยังไม่ทา ด้านที่ยังไม่ทาก็จะมีความแบบ เป็นผิวแบบที่มีความมีจุดบกพร่องนิดหน่อย แล้วก็ไม่สม่ำเสมอ แต่ด้านนี้ก็คือดูผ่องขึ้นมาดูไบรท์ดูสม่ำเสมอขึ้นมาขนาดแค่ใช้มือลงอะ แล้วก็ coverage แบบดีมาก เพราะว่าใต้ตาจี้หายไปเลยนะคะ แบบอันนี้เห็นใต้ตาไหม เบา ปกปิด สบายผิว
อืม
อืม
อ่ะ
เพราะว่าลงไปแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะ คือแทบไม่ต้องลงแป้งต่อเลยด้วยซ้ำ ถ้าจี้อยู่ในชีวิตประจำวันเองจี้จะไม่ได้ลงแป้งต่อนะคะ ถ้าแบบเป็นเนื้ออย่างนี้ คือไม่ได้แมทจนแห้ง เพราะปกติเราเป็นคนหน้าแห้งมาก ไม่งั้นมันจะเป็นขุยๆเลย
ถ้าสังเกตตรงแก้มมันจะยังมีแสงตกกระทบอยู่นี่นั่งนั่งตรงนี้ยังเห็นเลย อ่า แต่ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ถ้าสมมติว่าอ่ะอย่างวันนี้จี้มีสิวใช่ไหมอ่ะมีสิวตรงคิ้วอ่ะ
ใช่จี้มีสิวแบบ ตรงคิ้ว
มีสิวทำไง มีสิวก็ต้อง correct นะคะ
ใช้คอนซีลเลอร์
ก็นี่ค่ะ คอนซีลเลอร์ตัวใหม่
อ๋อ มาออกพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
น่ารักไหม
น่ารักมากสีเดียวกันเลยแบบ
ใช่ออกพร้อมกันเลย
packaging คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวเอามาให้ดู อืม อ่ะ เดี๋ยวมาลองคอนซีลเลอร์ดีกว่า เพราะว่าวันนี้จี้มีสิวนะคะ อ๋อ ตัว applicator จะเป็นแบบนี้ค่ะ
จะเป็นลักษณะเหมือนเท้าควางอะค่ะ แบบ
อ่า
ปลายตักหน่อยๆ เวลาเรามีสิวเนี้ย แล้วก็
เหมือนแบบจุ๊บเข้าไปได้เลย
จุ๊บไปเลยใช่
อ่ะ เดี๋ยวลองเลย
ง่ายสะดวก เออมันหายไปเลยนะ
อืม หายไปเลยอ่ะ
คือตอนนี้สิวน้องจี้จะเป็นสิวสิวแดงเนาะ ก็
ใช
ตัว่เนี้ยจะปกปิดได้ทั้งใต้ตาทั้งรอยดำรอยแดงเลย
อืม ดีมากเลยอ่ะ ขนาดที่แบบลงไม่เก่งอ่ะ ปิดไปเลยนะคะ จากที่มีสิวตรงเนี้ยเป็นแดงๆอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานจี้ไปกดสิวมา แล้วก็หายไปเลย ส่วนใต้ตา คือแบบแค่รองพื้นมันก็หายไปแล้วอะ แต่ถ้าใครอยากแบบปกปิดอีกก็แบบลงไปได้อีก แต่แบบสำหรับจี้คือแบบตัวนี้ปกปิดสิวดีมากๆ แล้วก็รองพื้นก็คือปกปิดอยู่แล้ว ถ้าเอาไว้ลงพร้อมกันน่าจะแบบ
ปังเลย
ใช่ น่าจะแบบ flawless มากๆเลยค่ะ
ให้ดาวหน่อยไหม ให้ให้ดาวหน่อยห้าดาวเต็มห้าดาวได้เท่าไหร่
จี้ชอบมากอะ แบบจี้ชอบมากจริงๆแบบสองตัวนี้ คือหลังจากลองครั้งแรกคือขอกลับบ้านได้ไหมคะ <chuckles> คือชอบมากๆเลยค่ะ ถ้าสมมติว่ามีห้าดาวจี้ให้เต็มห้าดาวเลย เพราะว่ามันแบบสวยแล้วมันก็ลงแล้วผิวสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ลงแค่แบบใช้มือไม่ต้องมีฟองน้ำไม่ต้องมีแปรงก็สามารถลงได้โดยที่ไม่ต้อง ใช้เทคนิคอะไรมาก ไม่ต้องใช้เอ่อความสามารถในการแต่งหน้ามากขนาดนั้น ก็คือลงได้เหมือนสกินแคร์เลยเนื้อมันดีมากๆ แล้วก็ปกปิดมากๆอะค่ะ ชอบมากเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ก็เป็น first impression ของจี้สั้นๆนะคะ ก็ฝากติดตามตัวรองพื้นกับตัว concealer ด้วยนะคะ Fade Away กับ Excellent Skin นะคะ เดี๋ยวจะมีออกมาในเร็วๆนี้ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ